พี่น้อง พี่แหน่โอ้ยลูกก่อยกับกล้วยกับปลา พี่น้องขนาดเขาเจ้ามาเก็บดอกจานไปอย่าง สบายดีทานผู้ส้ม สเปเลิศเลิศแท้
สวัสดีพี่น้อง
น้องสี
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
น้องอันนี้ น้องเอิญ สิมาปีนต้น <laughs> พี่น้องอุ้ยงามอะไรหรออู้
นั่งยอมแล้วขึ้นบ่ได้ยอมนั่ง
ขึ้นก็กิ๊กพุ่นอะ สี ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนโอ้ทางนี้ก็ได้ โอ้คืองามที่สุดหังบสู่ต้นนั้นต้นนั้นดกกว่า
ต้นนั้นมันดก โอ้โห
ลงก่อน ลงก่อน ลงเออ
มันหมันนะสิ
โอ๊ย เบิดหมันน้ำกับกกจาน อื
หมันได้ตัวลูกกูฮักงานเนาะจะยิงจนว่า
ม นี่เด้นี่งานแต่งมึงเอาดอกจานนี่ ไปประดับ
โย่เบ้อ ประดับได้ไหม
ประดับงานงานหนน่ะ
ขึ้นมานี่กูยิง บอกกูจะส่งคุณทางกูต้นแล้ว คุณไปเห็นเอาว่าไอ้ตัวมันเลย
โอ้งามอะไรพี่น้อง ดอกจานในรอบหลายปี
เจ้าสิเอา
งามงามงาม โอ้ตัวหลุมแห้งกับงามตัวหลุม
ตัวลุ่มมันคือง่าย ตัวลุ่มน้ำมันต่ำได้อีก
พออีหลี แต่มันสิมืดเลยนะสู ตะหลุมไผว่ามันต่ำ มันจอกมันได้แบบนี้เด้อ โอ้ย อืม อย่างใกล้ตีนก็ตีนเลย นี่จะถือตีนก็ตลอด กินมึงดูน้ำมันนะรีวิวกินน้ำมันดูสิ น้ำหวานน่ะ
เออเคยกิน
แล้ว
นี่ให้เจ้าก็ขึ้นง่ายๆแบบนี้เลยเขาจะขึ้นให้
อืม
ว้าจังหมันนะดิ
เออ
มันเป็นเครือได้กบกัน
เมิดหมัน อันอันกกจานมันมีสองสายพันธุ์ เครือกับต้น
เขารู้ว่ามันสัก
ฮะ
กินไปเลยสิ เอามึงวันมึงมีน้ำมั้ง มีเนาะ เฮ้ยโบเขากินดอกอันนั้นเป็นบ้าเขาสิกินดอกแก่
ตอนเช้าโอ้โห
โอ้
ตอนแรกมันก็แห้ง
อืมแซ่บเว้ยถ้าบุกินยามนี้เลยสิ
ตอนเช้ามันก็
ตะเวนสิตกดินนะพี่น้อง
นะสีหนักมันไม่โดนบุ้งนั้น
งานแต่งน้องอันนี้
หวานอันนี้
ประดับด้วยดอกจานบานหุ่งอยู่เพราะ
เป็นประตูทางเข้า
อืม งาม
นี่นี่เฮ้ยเอื้อนนี่เอาอันนี้ไปลาดเอาเฮ้ย
อืม เอาเลยแหละไปผูกใส่นะ ผูกใส่เสื้อก หักเอาอีกสู้
กูใส่ ใส่เอว
ในใส่เอา ในใส่กินอีกยังมันเกาะ มันอยู่ในอันนี้มันบ่แม่นบ่
มันหวานเกินหวานเกือบเกือบ
ฮะ
หวานแห้ง
น้ำตาลมันอะไร ในใส่คือเวนมี
นี่
โอมีนี่ มันอยู่ในใส่
บ่เห็นบ่น้ำมันนะ เดนะ นะเห็นอยู่ผู้ นะผู้
อืมเบิ่งเบิ่ง
กินมันก็ปกันหวานหนึ่ง
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่ง นี่น้ำหวานของอัน เกลือจานอู้เล็บน้องอันนี้พี่น้อง <laughs>
งมป่ามาใหม่ๆพี่น้อง
งมปลาใหม่ใหม่
น่าเกลียดเลย
เล็บเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย โอ้ตายแหละ
ลงงม
โลนึงก็ยังยังบ่รอด
เล็บเจ้าสาว
พี่น้องตื่นเล็บเลย เห็นเล็บ
งามบ่พี่น้องงามบ่กันงามแล้วคอมเมนต์เข้ามา เนาะงาม
เอามันจะกินทางคืนทางโกกีกับอีเกลืออีใบเลย
อืมขึ้นทางกิ๊กระวังมึงได้นกเด้อ อ้าวขึ้นไปเจอนกซะมีโกน
เนาะเดี๋ยว มาอาจจะมาใส่ในนี้
เฮ้ยนี่
อ่ะยกขึ้นดูนี่
อันนี้
ยกเป็นพวงขึ้น เจ้าน้องพ่อสี
อ่าอ่าเต็มเลย
แม่มา อืม งามขนาดเลยเนาะ
ขั้นนี่คือ
ขั้นแล้วแบบหนำน้องควาย
สั้นนั่นแหละ
ของกูแห่งสมซองโต
อืม
มองใส่ใส่พอดี
สีไปเอาไหมไว้หลัดจะบ่าวมืออื่นนะ เอาโลดเอาโลด สู้สู้กับเป็น มาดใส่เสื้อค่ะเด้
แน่นอน
อ๋องามอลีสิ
แก่ถิบเลยเป็นได้ได้ แต่งร่างใหม่
อืม แห่งก็งาม ใส่น้ำหวานมันอุ้ยได้ได้น้ำหวานมันสู
ลายได้หนัง
มึงกินก่อนขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หวานจำเกลือมนะสมันหวานแซ่บกระดอ อืมอีหลี นี่น้ำหวานมันอุ้ยน้ำหวานมันค้างอยู่นี่นี่ นี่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 
อืมหลายๆเนาะ
เอาหลอดมาเอาหลอดมาดูด
อืมตอบแซงตัวสามงามดีเนาะ
อืม
กินกูซีบ้างจะเอาให้กิน อ่าถู โตกูหอมหอม
หอมมาก
อุ้ยสามใส่น้ำหอม
หอมควาย
มาเป็นห้องแล้วนะ
เอา นกยัง เออจงว่าแม่นมันจักกว่า
ยืนเลิกอยุ
นกหรืองูมึงเบิ่งมันคักๆหัวงูกับหัวนกเข้ามันคือกันไหน
โจ๊ก
ลูกอันนี้บอก ฉันดูข้าวเพื่อมือเรียก
โอ้ยมึงเข้าจะมาเลี้ยง
ก็มาขัวแล้วมันเนาะ
ระวังเด้อ
<laughs>
ไปนะ
จะโตเลย
งานแต่งน้องอันนี้ยังไม่ได้แจ้ง เอฟ ซี เลย จากมือใดเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อน
เฮ้ยมืออื่นถ้าไปผมซอยใส่แอวเฮ้ย
อืม
อืม
เลิศฮะ
จะโตแล้วนะเลิศค่ะ
เอา เอาลูกมัน
จะโต
โมลิก
จะโต
เจ็บมาก
เอามึงบอกเอากับคนอื่นสิมาเอาลิก
โอ้เหม็น
เอาลงมาแล้วเล็กกันเขาเห็นนะเข้ามากกดกจานนี้เนาะ
อืม ไอ
ไข่มันกะเอามาต้มกินเลย
เออมันผักไข่มันบ่ไป พี่น้อง
ขึ้นไปได้นกอลีจะบอกว่าได้นกนะเนาะ
มัน เออ
เออมึงสิขึ้นไปสิเจอนกยีดอกประสาท
อืม
จับดีๆเฮ้ยมันยุ่มเด้อเจ็บเด้อ
บ่เจ็บดอกมึงทนเอา มึงอย่าปล่อยมันได้หลีก
โอ้ขึ้นไปหาเอาไปเฮ้ย
เลือดออกกระสางมึงเอา
เอาไม่ ไม่ได้ดอกจานซ้ำขึ้นไปนะไปเอานก
<laughs> ลงมาก่อนหลีกลงมาก่อน
ไข่มันเด้อ ไข่มันมาน้ำ
ลงมาก่อน
ไข่หวาน ยังขึ้นไปเอาไข่มันเด้อ
นกว่าสามารถขึ้นไปส่องเบิ่ง
โอ้ไข่มันใหญ่เติบเลยสิ ขึ้นไปว่าได้นกอะไร
อืม จะเป็นว่าเลิศขากเนาะ
แค่มันว่าคิ้วอันปากนี่ก็ได้
<laughs>
มาซื้อเหล็กนกเลยมันนี้เนาะ
เอ๊ะ เรียกนกเข้ามิติสู
บ่มี
นางเอียงนางหิวนะฮะนางหล่อหากิน คอยลงคอยลง มึงคือบ่ลงทางกกจานพี่ <coughs> เอินไปหามันมัน
มันยงมาเจ็บเลยนะ
ได้นกข้าวโอ้ยมันก็จับโตมัน
นี่จะจะเอาจะเอาไว้ในสาย
ในมือมันหั่นน่ะ
ได้
ปล่อยมันก็บินแหละ
ได้แรง
<laughs> อาแรงเฮา อันนี้บ่แม่นมาเบียดเบียนสัตว์พี่น้อง งดดราม่านะแต่มันเป็นอาหารของเฮา
เอาไม่เอิญ
อืม
ว่ามันยืนซื้อเบอร์อยู่เนาะ
มึงบ่เอาเขาก็เอาก็ยังวะ โอ้ จริงๆคือไปไปไปส่องไปเห็นอะไร
หิวเนาะ หวาน
<laughs>
คือเอาไข่มันอีกเด้อค่ะเด้อ เอาแม่มันลงมาแล้ว เจ้ามีซองโตใช่ไหมจ๊ะ
โกนมันแปลนบ่ อืม
เดี๋ยวพ่อจะเห็น
เรียกเข้าไปแล้วเห็นเลยบอกโอ้ใครตาม เยี่ยงเออมาใส่เยี่ยงนี่
อย่าเลยสู่เดี๋ยวมันสิปบ
เออจึงเลยสิไปหาไปเที่ยวป่า
อืม <laughs> มันเสียเส้นขึ้นมานะโอ้ยตายแล้วกูสิมาอยู่ในนี่
กูพาไปหาทำไม
พี่น้อง บ่แม่นเหยี่ยวเด้อนี่บ่แม่นแหลว แต่มันคือนกเข้า นกเข้ายังสู
กอตะโล เห็นบ่
มีเสือกอยู่สุ หึ
ไปบ่รถนะ
โบ
เจ็บบอลรถนี่
ผัดเปิดนั่นดิมันสิบินเบื่อ
บ่อยู่บ่อยู่อันนั้นน่ะบ่อยู่
ปาดเล็บมันได้ใช่บนมันอยู่นะ ปาด
จับสอนกันเอิญ เอิญมึงจับปีกมันนะบักหลีกจับตีน
เออ เกี่ยวเกี่ยวลายลายห่อ
ได้นกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไปตายตายเรื่องอยู่
มันตามเมาเมาอยู่
ห้าตัวมันหนักกว่า
เอออ่า บ่อยู่ดอก
ห้าตัวนั้นเบิ่งบ่มีบ่แถวบ่หลุดนี่อิหยังนะ
มันมาดึงเอาสิเอาตัวนี้บ้างเนาะ
เฮ้ย ชายเสือมึงได้สิเมื่อจังหยัดเข้ามา
ออกเลย ออกเลย
บอบอ
มันเลยจะ เอาเลยแล้ว
เออเอามาสักขึ้นไปเอา
อืม เอาไม่งั้นไปก็ต่อลูกมันไปเลย
ชี้มาจับดู
โอ้
จับรถสีเออแบบนั้นแหละ
ผูกติ
มาแรงนี่เอาเมื่อกินซ้ำไม่รู้
<laughs>
มันดูเลย
คือเอาสู้แล้วมันจะมาเบียดเบียนสัตว์ มันบ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย มันคืออาหารพวกเฮาเนาะเห็นได้สะ อีนี่มึงอย่าไปจ้องมันหลาย
เฮ้ยเอาไปไกลๆมีแต่คน
อืมตัวนี้หน่อย
เอาอันนี้มา
มันยิ่งยาว
ใหญ่มันไปเด้อ
อืม
มันไปเชียวเนี่ย
<laughs>
เชื่อใจแห้งเขาขึ้นเด้
นี่ นี่เอานี้เราไปมันอันนี้
ตาเวนสิตกดินเลยพี่น้อง
หลุดมันอยู่
ลูกปี
เออลงปีกลงปีก
นี่นี่โอนเอาเอา
เอามาได้ฉีกเอาก็ได้มาฟัง
บอลงปีกก่อน
จับเด้อทีจับติเด้อ
จับปีกยังมึงหาโลกโลด เนี่ยมันมาเข่ากล่องกูได้ ขึ้นไปเอาไข่แบบนี้พี่น้องเอ้ยยังแต่บ่ได้พัวมันเนาะ
เอากี่เด้อลูกมันน่ะ
อืมกูคิดว่าลูกมันคือกัน
มีนกอะไรเนาะ
งั้นเรามึงสิมกไข่มันเลยแม่นบ่
นั่นไอ้ที
มันจะกอยหรือ
สี
อุ้ยหูกบบ่นี่สู
อย่าไปสัก มันจะบินไม่ได้ลบไปยิบมัน
มันบินบ่ได้ดอกแต่มันแล่นได้
จับคอมันเนี่ยนะสิ
งามบ่พี่น้อง งามแล้วคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย กำลังสางอยู่ <laughs> ขอบใจพ่อแม่พี่น้องและและกูและคนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว
ไปยองผักแล้ว
ไปเลยเด้อ จะเขาเห็ดหยังสางบึมบึมอยู่ อาหารแรงพี่น้อง